แล้วมาอย่างเงี้ยสมมติว่าเราอยู่กับดนตรีไทยแล้วไหนๆมาแล้วร้องเพลงไทยให้ฟังได้ปะ
ฮะ ครับ เพลงไทยร้องได้ดิเราอยู่ดนตรีไทยเราต้องร้องได้
อ่า อ่าอ่ามอนร้องไห้
เนี่ยเป็นเพลงที่ผมผมในชีวิตผมเลยนะมีปี่พาทย์อยู่วงหนึ่งเขามาทำงานศพใกล้บ้าน เนี่ยงานเนี้ยเขาอยากได้มอร้องไห้พี่เอาเท่าไหร่ ผมบอกเอากันเองแล้วกันราคาธรรมดา
เท่าไหร่
หกพัน
อ่า
เพลงเดียว
อ่า
ปี่พาทย์ที่จ้างมาทั้งวงห้าพันห้า
แต่ร้องร้องมอร้องไห้คนเดียวหกพัน
หกพันเพิ่มอีกหกพัน
เฮ้ยเขาร้องเพราะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้โชว์ไงแต่อยากให้ให้ฟังอ้าวฟังเลย
อ่าขอ
อ่า
แต่มันอยู่ในราคาหกพัน
ขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย มันฟัง
ต้องจ่ายหกพันเอาอีกแล้ว
อันนี้ต้องบวกให้ผมหกพันนะผมไม่ได้
นี่ป๋าผมอยู่นี่ป๋า
ลุงลงให้หมื่นหนึ่ง
ผมไม่ได้อะไรเลย
ป๋าผมอยู่นี่
เสียลงลุงโอนไว
เฮ้ยครับเฮ้ยเดี๋ยวเอาเบอร์บัญชีต้อยไปแล้วเดี๋ยวโอนให้เลยหกพันมอนร้องไห้
โอเค โอเค
แน่
ปีมาครับ
โทษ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 อันนี้ปีอะไรนะ
ปีมอน
ปีมอนเลย
จริงๆมันจะมีลำโพงแล้วมันจะกล้อง
อ๋อมันจะกล้องกว่านี้
แต่นี้
แล้วต้องใส่แว่นทุกครั้งไหมเวลาเป่าอ่ะเวลาเวลาเป่าต้องใส่แว่นทุกครั้งไหม ไม่อยากรู้ไงเอาบางคนบางคน
ไม่เขาแพ้แสงถ้าเขาไม่ใส่เขาจะเป่าไม่ไม่ดี
อ๋อ
ลองถอดแว่นดิเป่าไม่ดีเลยนี่เดี๋ยวฟังเนี่ยถอดแว่นออกเนี่ย
มีดี
เห็นป่ะเห็นป่ะมันเกี่ยวกัน
เออเป่าไม่ได้จริงๆเว้ยพี่ลง
ไม่ได้เขาเคย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เล่นสดเลยใช่ไหม
อะไรแว่นโอเคป่ะ
อ่าใส่แว่นแล้วเป่า
อ่า
ทำหน้าเศร้ากันทุกคน
เอ๊ะเดี๋ยวปีนี้ต้องมีลิ้นไหมปีมันต้องมีลิ้นอ๋อมีลิ้นนะโอ
มีครับ
เขาจะเล่นแล้วเขาจะเล่นแล้วเนี่ยเนี่ย
เคครับ อ๋อเหรอครับครับผมครับผม
เออ
ครับผม
แล้วหน้าขึ้นก่อนได้ไหม แล้วหน้าขึ้นก่อนได้ไหมไม่ได้เหรอ
พอแล้ว
พี่พี่พี่
ขอโทษ
ยังบอกเขาอยู่เลยว่าจะเล่นเลย
ก่อนเคยเห็น อยู่ แมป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 
เฮ้ย ที่เคยได้ยินอ่ะหลัดหลัด
ลั่นลั่น
อันนี้หลัดหลัดนี่มันของเก่าเราเอามา cover ใหม่
เดี๋ยวก่อนเคยเห็นกันอยู่แมปแมปเดี๋ยวก็บอกว่าโดนปืนแก๊ปโดนปืนแก๊ป มันมันมันไม่มันไปทางนี้อ่ะมันไปทางนี้อ่ะมันต้องหลัดหลัดสิ
ไปขัดเขาทำไม ไป ไปตัดเขาทำไม
ไม่ พี่พี่เขาไม่อยากให้แบบว่าแบบเป็นบรรยากาศแบบเศร้ามากไง
ปล่อยเขาร้อง
เศร้า
เออ
มันไม่เศร้ามันจะเป็นเพลงหมอนร้องไห้ได้ไงวะ
ไป ผมก็เคยไปร้องงานงานที่เขาจ้างไปผมก็ร้องอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ไม่ว่าผมผมเป็นตลก
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะเพลงเพลงนี้เนี่ยนะ
ครับ
พี่คาบร้องร้องดีเลยแหละเป็น
คือเขาเขาร้องเป็นเรื่องเป็นราวในงานเลย
เป็นอาชีพแต่ว่าผมนี่มีนักร้องคนหนึ่งอยู่ในรายการผมเขาเซียนมากเขาอยากจะร้องร่วมกับวง ดนตรีไทยของพี่พี่ต้อย
อะไรฮะ
ผมเล่นได้ทุกเพลง
จริงเหรอ
เฮ้ยต้อง
เขาจะร้องเพลงอะไร
โอ้เขากำลังดังอยู่ตอนนี้
อ่ะ
เหรอ
คุยกับผู้จัดการครับผู้จัดการ
ผม
ผู้จัดการครับ
วงครับ
รับให้เขาเองครับ
เพราะเพลงผมกำลังมา
ครับผมคือผมอยากได้เพลง
คือ
เสีย
นักร้องผมครับคุณ
อ๋อครับผม
เรียกพูดให้มันเพราะๆ
เสีย
ครับผม
เขาเป็นศิลปินคุณใช้คำว่าศิลปิน
อ๋อครับ
ครับศิลปินของผม
ผม ผมอยากได้ศิลปินเนี่ยครับ
อย่าพูดดีครับเพราะว่าเพลงใหม่เขากำลังแต่งให้ผมครับชื่อเพลง
ครับผม อ๋อ
ชื่อเพลงสะบัดขุยสะบัดขุย
เป็นเพลงแนวสกปรก
เอ้ยเออเออ
ยังไงผู้จัดการ
เออ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไอ้มันเป็นลิ้นระนาดนะครับเล่นได้ไหมครับ
นี่เมื่อกี้จะรูปหัว
รู้หัวตอนแรกเอามือขึ้นไปแล้วนะ
ขึ้นไป
ใส่เจลใส่เจล
แต่แต่ปลายผมหน่อยแล้ว
นึกนึกขึ้นได้
ใส่เจล
มือขึ้นได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
นึกขึ้นได้เออเหี้ยเออเออ
ใส่เจล
โดนด่า
เออบอก
โดนด่า
เดี๋ยวทัวร์ลง
ตัวลง
เออเออมันเป็นวงระนาดอ่ะเออ
ยังไง ดังเปล่า
พี่แล้วดังครับปลาคาร์ฟครับ
เหรอ
ปลาคาร์ฟที่พิเศษแพงกว่าธรรมดาครับ
ปากขาอ๋อที่มีฉายาเขาอะไรเรื่องเงินนะนะอะไรเงี้ยนะอ่าได้ได้ได้หนึ่งเพลง
เออปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ใช่ครับได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้ครับ
ได้นะครับ
ได้ครับ
เอาเพลงอะไรดีเอา
เกิดมาเพื่ออกหักครับ
วงเล่นได้หรือเปล่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อ่
เออ
เพลงเขาดังเราก็ต้องเล่นได้
าอ่าเขาบอกเขาเล่นได้เขาบอกเขาเล่นได้โอเคเกิดมาเพื่ออกหักครับ
ครับ